ว่าเราให้แล้วเราก็มีรับเช่นกันใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ใช่
เราให้แล้วเราก็รับเยอะเหมือนกัน
ใช่เราก็ต้องให้บ้างจริงไหม
อิ่มบุญ ใช่ค่ะให้แล้วก็รับด้วยเป็นผู้ให้ที่มีความสุข
ค่ะ ใช
และเป็นผู้รับที่สุขภาพดีนะคะวันนี้เราได้การสนับสนุนจากรางวัลชมเชยเนี่ยมา10กว่ารางวัล 10กว่ารางวัลเลยค่ะพี่ทานตะวันค่ะ
่ มากมาย อ่าฮะ ชมเชย10 กว่ารางวัลแล้วก็รางวัลที่3นี่เราจะจับในตอนนี้ก่อนคืออยากจะแจกมาก
ค่ะ อุ้ยตายแล้ว
โอ้ชมเชยเยอะแยะไปหมดเพราะฉะนั้นทุกท่านที่มาในวันนี้เนี่ยจะได้รับของขวัญกลับบ้านกันนะคะ
อ่ะ ค่ะ ไม่มามือเปล่าได้ทุกรางวัลชมเชยกลับบ้านได้ของติดไม้ติดมือไปแล้วที่สำคัญนะคะเป็นของแบบเรียกว่า rare item ได้เลยก็แล้วกันนะคะเป็นของที่มีมูลค่าทางใจด้วยแล้วก็เป็นของที่ได้รับการสนับสนุนจากทางองค์กรแล้วก็ผู้ใหญ่ในฝั่งของประเทศไทยเรามาด้วยเช่นกันนะคะ
ผู้ใหญ่ใจดีนะคะมีผู้ให่ญ่ใจดีได้บริจาคโน่นนี่นั่นเพื่อที่จะให้เป็นที่ระลึกสำหรับทุกท่านในวันนี้นะคะ
ใช ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
กรรมการพร้อมหรือยังคะ
กรรมการพร้อมหรือยังคะ
ขอ raffle มาจับรางวัลตอนนี้เลย
ค่ะ ดีเลยค่ะดีเลยค่ะ
นะคะ
ไม่ทราบว่าสาวๆสวย ทางด้านหลังนะคะที่ดูแล raffle ของเราอยู่เป็นยังไงบ้างคะ พี่ๆค่ะ
พร้อมหรือยังคะ
พี่ๆค่ะ
หลายท่านบอกว่ายังบางท่านยังไม่ได้เขียนหาง <laughs> ยังไม่ได้เขียนเพราะฉะนั้นรีบเขียนซะนะคะแล้วใส่ลงมาในขันแล้วเรา
รีบๆนะรีบๆนะคะรีบๆนะคะ
บางท่านก็บอกยังไม่ได้ซื้อเลยแต่บอกขอบอกนะคะวันนี้500เหรียญรางวัลที่ 1เนี่ยท่าน้อาจจะได้กลับไปบ้านเกินคุ้มซะยิ่งกว่าคุ้ม
โอ เกินคุ้มกับ35เหรียญสำหรับบัตรเข้างาน
เข้างานเนอะกลับบ้านได้ 500เหรียญน่ะ
กับ raffle แล้ว oh my god คือแบบ
โอ้ my god
มันคุ้มซะยิ่งกว่าคุ้มอีกค่ะพี่ทานตะวันค่ะดอนอยากได้
ก็ยังมีเวลา ที่จะซื้อได้อีกถึงแม้ว่าจะจับรางวัลชมเชย
ค่ะ
รางวัลที่3รางวัลที่1 ที่ 2เนี่ยเงินสด500เหรียญ300เหรียญ
เอาเป็นที่สามก่อน โอ้โห
นะคะ เพราะฉะนั้นก็ มีเวลาและคิดใหม่ได้นะคะคิดใหม่ได้
มีเวลาค่ะมีเวลา เนาะ ใช่ค่ะใช่
พร้อมยังคะกรรมการขอ
ฝ่าย raffle ของเรานางงาม raffle ของเราไม่ทราบว่าพร้อมหรือยังเอ่ยพี่ๆค่ะ
raffle มาด้วย อ๋อยังกำลังซื้อกันเพิ่มอีก
ยังซื้อกันเพิ่มยังเคลียร์กันไม่จบยังมีต่ออีกนะคะแต่ได้เรื่อยๆได้เรื่อยๆค่ะได้เรื่อยๆ
ยังมีต่อ แต่เวลาก็ยังยาวนะคะเพิ่งจะยังไม่4
ค่ะ
โมงแฟชั่นโชว์ก็ยังไม่มาคุณน้องบาสคุณน้องไบรอันก็มาคุณสมหมายก็มาโอ้โหขอบอกเลยดิ้นระเบิด
ค่ะ ค่ะ สวยหล่อเหมาะสม
สวยหล่อเหมาะสม
ใช่ค่ะ
ช่วงหลังนี่ขอบอกนะว่าอย่าเพิ่งกลับกันนะคะเราจะย้อนยุคย้อนวัยกันด้วยกัน
ใช่ค่ะ
สุดสวิงริงโก้ในวันนี้เลยก่อนกลับบ้านโอ้โห
ใช่ค่ะความสนุกก่อนกลับบ้านเราต้องพกใส่กระเป๋าไปด้วยน่อกจากจะกลับมือแบบไม่เป็นมือเปล่าแล้วเรายังพกความสนุกกลับบ้านกันด้วยเราจะพกรอยยิ้มกลับบ้านกันด้วยจากการแบ่งปันในครั้งนี้นะคะ fundraiser ตรงนี้
ใช ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่ นะคะ
ต่อได้หลายชีวิตมากกว่าที่เราคิดนะคะ จริงอยู่ว่าเรามาเราทุกท่านเสียสละเวลามาเวลาทุกท่านเนี่ยมีค่าเราเข้าใจ แต่ Healthcare Heroes ทุกท่านที่อยู่ตรงนี้ไม่ว่าจะ off duty หรือว่า on duty หลาย ๆ คนทำหลาย ๆ setting ที่แตกต่างกันนะคะ แล้วก็เราก็มาช่วยกันทำ raffle ตรงนี้นะคะไม่เป็นยังไงเอ่ยสาวๆคะด้าน raffle
ค่ะค่ะ พร้อมหรือยังคะพร้อมยังหรือว่าจะเดินก่อนแล้วค่อยจับ
raffle
raffle
แต่มีแน่นอนค่ะแล้วก็ในส่วนของรางวัลชมเชยเนี่ยนะคะมีทั้งหมด 15 รางวัลนะคะ เป็นถ้วยเบญจรงค์จากการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะคะ เป็นการได้รับความสนับสนุนอย่างดีของการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะคะ แล้วก็มีกระเป๋า Amazing Thailand จำนวน 4 ชิ้นนะคะ ตรงนี้ก็เป็นส่วนสนับสนุนของการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยเช่นกันนะคะ มีผู้ใหญ่ใจดีได้สนับสนุนรางวัลส่วนนี้มาให้กับเราเช่นกันนะคะ
กรรมการค่ะกรรมการขอ
อ่ะว่าไงเอ่ย
raffle มาก่อนจะจับรางวัลชมเชยก่อนนะคะ
ค่ะ
คุณปราณีคุณ ขอรางวัล raffle นะคะเดี๋ยวเราจะจับกันในช่วงรางวัลชมเชยก่อน <laughs> บอกว่ายังเขียนไม่เสร็จโอเคให้เวลาเขาหน่อยดีไหมหรือจะดู
ได้ค่ะได้ค่ะ พี่ๆท่านไหนมีประสบการณ์ในการทำงานที่อยากจะแบ่งปันให้กับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆตรงนี้ เชิญขึ้นมาบนเวทีหน่อยได้ไหมคะ น้องๆก็อยากจะได้ยินส่วนหนูเป็นรุ่นน้องเป็นน้องพยาบาลอยู่ ก็อยากจะได้ยินประสบการณ์ได้ยินข่าวมาจากพี่ๆหลาย ๆ ท่านนะคะ ว่ากว่าจะมีวันนี้ของ TNANA ไม่ง่าย
ใช่ไม่ง่ายทุกคนนะคะเราใช้คำว่าตรากตรำในการทำงานมากมาอยู่ประเทศนี้โอ้โหขอบอกเลยว่า
พี่ๆหลาย ๆคน ใช่ ใช่ไหมคะ
งานหนักไม่ว่าจะอาชีพอะไรก็ตามนะคะงานหนักมากแต่เราก็ยังมีเวลามาสังสรรค์
ค่ะ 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 มีเวลามา
มีเวลาทำบุญทำกุศลนะคะเพราะฉะนั้นท่านใดที่มีประสบการณ์อยากจะเล่าให้พี่ๆเพื่อนๆน้องๆฟังเชิญนะคะ
น่าเห็นไหม รบกวนยกมือก็ได้ค่ะ เดี๋ยวจะถือไมค์ลงไปหาเอง มีพี่ท่านไหนอยากจะแชร์ประสบการณ์ในการทำงานไหมคะ ผ่านมาแล้วกี่ปีไม่สำคัญ
พร้อมหรือยังคะพร้อม
มีคุณค่าทางจิตใจมาก ๆ เลยค่ะ
ถ้างั้นก็คงจะต้องพร้อมเดี๋ยวขอคุยกับทางด้านเครื่องเสียงหน่อยว่าท่านเปิดเพลงอะไรให้เรานะคะ
โอเค
คุยไป
โอเค